Are you lonely? I can help.
ช่วงขายเก่งกับ PODS รู้หรือไม่ว่าวันนี้คู่หูสามารถเติมเกม Legends of Runeterra ผ่าน Codashop ได้แล้ว สะดวกเติมง่ายปลอดภัยแถมมีโปรโมชั่นดีๆ รอคู่หูอยู่อีกเพียบ อย่ารอช้า คลิกลิงก์ที่ใต้ description นี้ได้เลย สวัสดีคู่หู ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับ PODS คู่หูครับ วันนี้ได้เวลาแล้วที่เทศกาล Spirit Blossom ได้เริ่มขึ้นแล้วที่ Legends of Runeterra เทศกาลนี้จัดว่าเป็นอีเวนต์ใหญ่ของค่ายเกม Riot เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ Legend of Runeterra นะครับ มันจะมาพร้อม emote หลากหลายและตัว Guardian เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ พร้อมกับสนามใหม่ Spirit Blossom ที่สวยมากๆ นอกจากนั้นนะครับยังมีระบบ Event Pass นะครับ หรือว่าเราเนี่ยจะเรียกมันว่า Battle Pass ก็ได้นะครับ ของ Spirit Blossom ที่ได้ทั้ง Emote Emoji และ Black Card หลากหลายเวอร์บอกเลยครับว่าราคาไม่แพงแถมคุ้มค่าสุดๆเลย ซึ่งเนี่ยถ้า PODS พูดมาถึงขนาดนี้แล้ว คู่บอกว่าโอ้ยอยากได้แล้ว มีวิธีเติมเกมที่ไหนที่ง่ายและปลอดภัยแถมรวดเร็วไหม PODS ขอแนะนำที่นี่เลยครับ Codashop แน่นอน เพราะว่าที่นี่เลยครับ PODS เองเนี่ยก็ใช้ในการเติมเกม Legends of Runeterra เช่นเดียวกันครับทุกคน เอาจริงๆนะคู่หูกิจกรรมนี้ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาและไม่แพงเกินเอื้อมถึง ฉะนั้นถ้าหากคู่หูเนี่ยต้องการจะเติมเกม แต่ไม่รู้ว่าจะเติมยังไง PODS แนะนำ Codashop เลยนะฮะ แต่ถ้าคู่หูท่านไหนนะครับที่พร้อมแล้วเนี่ย PODS จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ได้ PODS จะลิงก์ทิ้งไว้ที่ได้ PODS จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นี้ ถูกแล้วไปคลิกแล้วไปเติมกันได้เลย